เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
สวัสดีวันนี้มาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครู สัปดาห์นี้มาพบกับครูแต๋วอีกแล้วนะคะ ในหน่วยวันเด็กวันครูนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องความสำคัญของวันเด็กนะคะ ความสำคัญของวันเด็กเนี่ยจัดขึ้นเพื่อให้เด็กๆได้ตระหนักถึงความสำคัญของตนเองที่มีต่อสังคม มีต่อประเทศชาตินะคะ ในเดือนมกราคมของทุกปี หรือว่าวันเสาร์ที่สองของทุกปีเนี่ยจะมีการจัดวันเด็กแห่งชาติให้เด็กๆนะคะคำขวัญวันเด็กปีนี้นะคะ คือรู้คิดรอบคอบรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ วันเด็กของทุกปีจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ มากมายให้เด็กๆได้ร่วมนะคะอาทิเช่น พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก็จะเปิดให้เด็กๆได้เข้าชม ท้องฟ้าจำลองและสถานที่หน่วยงานราชการต่างๆนะคะ รถถังทหารนะคะ ขึ้นเรือรบ การชมเครื่องบินของทหารนะคะ การไปเที่ยวสวนสัตว์สวนสนุก มีกิจกรรมต่างๆมากมาย มีของรางวัลต่างๆ ในแต่ในปีนี้ด้วยสถานการณ์ของโรคโควิดระบาดนะคะ จึงไม่มีการจัดกิจกรรมนะคะ แต่ถ้าเด็กๆต้องการที่จะไปร่วมกิจกรรมจริงๆ เด็กๆควรทำอย่างไรนะคะ หนึ่ง เด็กๆต้องสวมแมสนะคะ อยู่ตลอดเวลา สอง นะคะ เด็กๆต้องพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยทุกครั้งนะคะ สาม เด็กๆต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอให้เด็กๆทำใบงานที่คุณครูแจกไปนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ